เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านแซะ จังหวัดสงขลา ได้จัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V Star ประจำปีพุทธศักราช 2565 หนึ่งในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดี V Star โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กดี V Star และนักเรียนทุกๆ คนในสถานศึกษา ได้ฝึกการเป็นผู้ให้ รู้จักการทำทาน การทำหน้าที่กัลยาณมิตร และส่งเสริมให้เยาวชน รู้จักการทำงานเป็นทีม การวางแผนงาน และฝึกความเป็นผู้นำทั้งด้านความคิดริเริ่ม การพูด และการลงมือปฏิบัติ เพื่อเป็นเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมอย่างแท้จริง สำหรับกิจกรรมทอดกฐินในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการ และคณะครูในโรงเรียนเป็นอย่างดี และได้ดำเนินกิจกรรมนี้มาอย่างต่อเนื่องทุกปี สำหรับปีนี้ได้นำกฐินไปทอดถวายที่วัดเขาแก้วจังหวัดสงขลา กิจกรรมนี้ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงาน ได้เห็นว่าโรงเรียนได้ฝึกนักเรียน ได้ทำกิจกรรมที่ดี ส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าวัดทำบุญตั้งแต่เด็ก และได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ซึ่งกิจกรรมทอดกฐินในครั้งนี้ ทางโรงเรียนมีความตั้งใจ ที่จะสานต่อกิจกรรมที่ดีแบบนี้ต่อไปทุกปีค่ะ